สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้อว่างๆเนาะเฮาก็มาถ่ายคลิปเล่นเนาะว่างแหน่จักหน่อย มื้อนี้เฮาสิมาเว้าถึงเนาะแรงงานในการเฮ็ดนา เพราะว่าตอนนี้ฮอดฤดูนาแล้วเนาะ สิมาเว้าว่าโอ้แรงงานในการเฮ็ดนาเฮานี่ขาดแม่นบ่มีเนาะ เฮาสิเว้าเฉพาะวัยรุ่นบ้านเฮาเนาะ วัยรุ่นบ้านเฮานี่แม่น ไปเฮ็ดเวียกอยู่กรุงเทพกรุงไทยเบิดเนาะ หลายไปเฮ็ดหลายจน แต่ว่าวัยรุ่นในบ้านนี่เหลือน้อย ส่วนใหญ่วัยรุ่นอายุสิบแปดปีขึ้นไป จะมักเข้าไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยเนาะ บัดนี้เนาะฮอดยามเฮ็ดนาแล้ว เฮาก็บ่มีผู้เฮ็ดนาเนาะตัวอย่างคือข้อยเนาะ ข้อยมีน้องอยู่สองคน สองคนแล้ว น้องสองคนน่ะก็พากันไปไทยเบิดก็เหลือแต่ข้อยบัดนี้ เฮ็ดนาเนาะ เออบัดนี้มาเฮ็ดนามันก็โอ้คนดำก็บ่มีเดะมันสิแล้วพี่น้องบัดนี้ อ้อ มาเว้าเรื่องนี้ก็ โอ้หนักใจวัยรุ่นหนีแต่บ้านหลายเนาะ ส่วนตัวก็โอ้คิดจั่งหนึ่งก็ไปไทยบ่เนาะ ไปนำหมู่ บัดนี้ฮอดยามเฮ็ดนาเดะมันก็ ขาดแรงงานพี่น้องบ้านเรา ญ้อนหยังเขาจั่งไปญ้อนว่า อยู่บ้านเรานี่มันบ่ได้มีรายได้อิหยังหลายเนาะ ถ้า อันนั้นรายได้หลักหลักก็สิเป็นเฮ็ดมันต้นหรือว่ามันสำปะหลังเนาะขาย แต่ว่ามันก็เมื่อย เพื่อสิได้มันตากแดดตากลมเนาะเสียหญ้าโอ้ เปื้อนขี้ฝุ่นขี้ดินเขาเจ้าก็ ตัดสินใจ ไปหาเฮ็ดเวียกอยู่ หม้องอื่นเนาะอยู่ประเทศไทยหรือว่าหม้องอื่นอื่นมีญ้อนว่ามีรายได้จากมันอันเดียวเนาะมันก็ บางเทื่อมันก็บ่พอใช้เนาะ ถ้าแต่เงินเงินมันเนาะ ถ้าบ่มีมันก็ แบบว่าบ่ได้มีรายได้เลยอยู่บ้าน คือข้อยนี่ก็เอ้ออยู่ไปก็ บ่ได้มีรายได้ดอกพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มเฮ็ด YouTube เนาะบ่แม่นตอนนี้เฮ็ดมาประมาณสองปีแล้วแต่ว่ายังบ่ได้ประสบผลสำเร็จหรือว่ายังบ่ได้ผ่าน กฎอิหยังเนาะแต่ข้อยก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะบัดนี้ฮอดฤดูดำนาพี่น้อง ฮอดฤดูดำนาหรือว่าเฮ็ดการเกษตรนี่ คนสิดำนาก็บ่มีโอ้ลำบากหลายเนาะ เพราะว่าน้องนุ่งก็ไปไทยจนเบิด เบิ่งพี่น้อง นี่ก็ใกล้แล้วเด้ใกล้สิฮอด ยามดำนาแล้ว นี่ ตอนนี้ข้อยก็อยู่ทุ่งนาเนาะ นี่ข้อยออกมาเบิ่งว่ามันสิพอไถได้บ่นานี่เนาะ แต่ว่า นาผู้อื่นเขาเจ้าก็เริ่มไถแล้ว แต่ว่านาข้อยนี่ยังแห้งๆอยู่นี่เนาะแต่ น้ำยังแห้งอยู่ ยังบ่ทันมีน้ำถ้าฝนตกอีกเทื่อหนึ่งน่าจะได้เนาะ คลิปนี้ก็มาจมจักหน่อยเนาะเพราะว่าน้องนุ่งก็พากันหนีเบิดไปไทยเนาะเอ้บรรยากาศกลางนาพี่เนาะใกล้สิฮอดยามนาแล้วเนาะบางคนก็เริ่มไถแล้วเริ่มไถเริ่มหยังแต่ว่าข้อยนี่ท่าฝนอยู่เพราะว่าเฮ็ดนาอยู่บ้านเรานี่มีแต่ใช้แรงคนเป็นส่วนใหญ่เนาะพี่น้องเนาะขาดไถก็มีรถไถนาเดินตามแต่ว่ามันบ่มีรถแบบว่ารถดำนาเนาะหรือว่ารถดำนาเกี่ยวข้าวอิหยังมันสิมีแต่ใช้แรงคนเนาะดำนามีแต่จับมาดำปอมๆอย่างเดียวเนาะมันก็บ่แล้วง่ายคือข้อยปีนี้ก็บ่ทรงสิแล้วดอกพี่น้องว่าน้องนุ่งก็หนีเบิดเนาะก็ข้อยก็เหลือแต่ข้อยแหล้วได้ดำนานี่ก็อุกใจอยู่ในระดับหนึ่งเนาะเออวัยรุ่นนี่ก็พากันย้ายไปหาเฮ็ดเวียกเบิดเนาะย้อนว่าอยู่บ้านเรานี่มันบ่ได้มีเวียกหลายหรือว่าบ่ได้มีทางเลือกหลายเขาเจ้าจึงออกไปหาเงินอยู่ประเทศไทยเนาะบางคนก็ไปเกาหลอกเกาหลีแต่ว่าทางบ้านข้อยยังบ่เห็นดอกไปเกาหลีข้อยก็อยู่บ้านจั่งซี้แหล้วพอได้ถ่ายทำบรรยากาศให้พวกที่ว่าไปไทยเนาะคิดฮอดบ้านเห็นข้อยก็ถ่ายคลิปลง YouTube ช่อง SAKDA Channel ข้อยแล้วก็มี Facebook เนาะเป็น Facebook Fanpage ศักดาสารวันคลิปนี้ก็ข้อยมานั่งอยู่กลางไร่กลางนานี่แหละบ่ได้มีเวียกมื้อนี้มื้อหน้าก็จะมีแต่มื้อนี้ฝนยังบ่ตกเนาะก็เลยบ่ทันได้ไถนามานั่งเฮ็ดคลิปเล่นเนาะมานั่งถ่ายคลิปเว้าจักหน่อยเพราะว่าข้อยก็บ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อแล้วบ่ได้ลงเป็นสิบกว่ามื้อแล้วเลยมานั่งเฮ็ดคลิปเล่นเนาะอยู่กลางนาคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องมีแต่ว่าข้อยสิมาถ่ายบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาให้เบิ่งเนาะว่านี่มันใกล้สิเข้าฤดูปลูกฝังแล้วเนาะอ้าวเรามาเบิ่งบรรยากาศเนาะเราสิขึ้นถ่ายกกไม้มีภาพมุมสูงนำได้พี่น้องตอนนี้เราอยู่ลุ่มเนาะสิขึ้นถ่ายภาพมุมสูงให้เบิ่งวันนั้นก็มีเด็กน้อยเนาะเพิ่นออกมาเลี้ยงงัวเฮ้คนน้อยๆธิดา <laughs> นี่เอาขึ้นถ่ายภาพมุมสูงอยู่กกไม้ให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศทุ่งนาเนาะ